ครับสวัสดีครับวันนี้คุณอ้ำนะครับเป็นลูกค้าใหม่ของเราก็คุณอ้ำซื้อรถกระเช้า Z45/25J ของเรานะครับแล้วก็วันนี้เข้ามาตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งความสมบูรณ์ของรถอีกครั้งหนึ่งว่ามีความสมบูรณ์ครบถ้วนทุกระบบหรือเปล่านะครับและก็ได้ส่งทีมงานเข้ามาอบรม การใช้งานนะครับทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับวันนี้คุณอ้ำ เป็นไงบ้างครับได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมจาก การอบรมวันนี้บ้างครับ
ก็ สิ่งที่ได้นะครับที่ก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากมากเลย
ครับ ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้รถกระเช้า
ครับ
รถกรรไกรขากรรไกร X-Lift เนาะ X-Lift ขากรรไกรก็ในมันมีบางเรื่องที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอาจจะคำนึงถึงความปลอดภัย
อ่า ครับ
ได้ไม่ทั่วถึง
ครับครับ
ทางทีมงานก็
อ่า
ให้ความรู้ได้ค่อนข้างแบบครบถ้วนสมบูรณ์มากอะไรอะไรที่เราไม่เคยรู้เราก็ได้รู้ในวันนี้นะครับครับก็ค่อนข้างแบบ
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
พอใจมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
พวก ทีมงานก็ได้รับความรู้ทั้งที่เสริมความรู้เดิมที่มีอยู่แล้วแล้วก็ความรู้ใหม่ๆ
ครับครับ ครับ
ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยก็โอ้พึงพอใจมากในส่วนของตัวรถก็
อืม ครับ
ดีมากครับ
ครับครับ
ระบบทุกอย่างที่ผมเคยใช้รถแบบนี้มาก็
ครับ ครับ
สมบูรณ์มากใช้ได้ทุกระบบ
ครับ ครับ
ระบบเกี่ยวกับการทำงานสมบูรณ์ระบบความปลอดภัยสมบูรณ์สภาพรถ
อ่า ครับ
ค่อนข้างเกือบ 100% เลยครับดีมากครับเหมือนใครก็คิดว่ารถมือสองนะแต่ก็โอ้โหสภาพแบบใหม่ใหม่เลยครับใหม่
อืมครับครับครับ ครับผม ครับครับครับ ก็เราพยายามเต็มที่แหละครับตามที่แจ้งลูกค้าว่าเราอย่างที่เรียนว่าเราไม่ตัดระบบอะไรออกเลยความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ มาอบรมกับเรานะครับนอกเหนือจากรถที่ท่านรุ่นที่ท่านซื้อเนี่ยเราก็จะให้ความรู้รถรุ่นอื่นด้วยทั้ง X-Lift Personal Lift อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะอบรม ให้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อปูพื้นฐานเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงสุดก็ ต้องขอขอบพระคุณคุณอ้ำนะครับอีกครั้งนะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจเราแล้วก็ใช้บริการเราขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ ครับครับ